ส่วนช้างป่าอีก 3 ตัวนะครับที่เข้ามาหากินในพื้นที่สวนยางและสวนผลไม้ของชาวบ้านนะครับก็ยังได้รับความเสียหายในพื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลวังใหม่อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีก็ยังไม่ยอมกลับขึ้นเขาครับ ผู้สื่อข่าวยังคงติดตามลงพื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลวังใหม่อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีหลังช้างป่าจำนวนกว่า 3 ตัวที่ยังไม่ยอมกลับขึ้นไปบนเขาและยังคงวนเวียนเข้ามาหากินในพื้นที่สวนยางและสวนผลไม้ของชาวบ้านหมู่ที่ 5 ตำบลวังใหม่อำเภอนายายอามต่อมาผู้สื่อข่าวได้มีการสอบถามนางจีดาภาเสมสลิดอายุ 52 ปีอยู่บ้านเลขที่ 25/3 หมู่ 5 ตำบลวังใหม่อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเล่าให้ฟังว่าช่วงกลางดึกของเมื่อคืนตนเองกำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านได้มีเพื่อนบ้านโทรศัพท์มาบอกว่ามีช้างกำลังเดินมุ่งหน้ามาที่บ้านของตนเองซึ่งหลังจากวางหูโทรศัพท์ตนก็ได้ยินเสียงเหมือนไม้หักข้างบ้านจึงแอบดูตรงช่องหน้าต่าง และก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อพบว่าช้างป่างายาวตัวใหญ่จำนวน1ตัวกำลังหักต้นลองกองที่กำลังจะเก็บผลผลิตในวันรุ่งขึ้นเอามากัดกินและเหยียบย่ำเสียหายรวมถึงต้นกล้วยที่ปลูกไว้ถูกช้างโค่นหักกินเช่นกันพังเสียหายเช่นกันโดยหลังจากเหตุการณ์ช้างป่าที่ยังคงลงมาหากินในพื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลวังใหม่อำเภอนายายอามจากนั้นทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ไม่กล้าออกไปกรีดยางในช่วงกลางคืนเพราะเกรงว่าช้างป่าจะมาทำร้ายขณะกรีดยางโดยในวันนี้นายเฉลยเสมสลิดผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ตำบลวังใหม่และผู้นำท้องถิ่นในหมู่บ้านได้มีการปรึกษาหารือถึงแนวทางการแก้ไขเบื้องต้นก่อนจะร่วมกันผลักดันช้างป่าให้กลับขึ้นเขาให้เร็วที่สุดแต่เนื่องจากช้างป่าที่มาพักอาศัยหากินอยู่ในตอนนี้ชาวบ้านแจ้งว่าพบเพิ่มมากกว่า 3 ตัวแล้วจึงยากต่อการผลักดันให้กลับขึ้นไปบนเขาอย่างไรก็ตามทางผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ได้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้เข้ารับทราบแล้วและได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านที่ใกล้เคียงใช้ความระมัดระวังในการขับขี่รถยนต์หรือรถจักรยานยนต์และยังฝากถึงชาวบ้านว่าหากผู้ใดพบเห็นช้างป่ากรุณาอย่าทำร้ายช้างโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะการยิงปืนหรือจุดประทัดส่งเสียงดังหรืออันใดที่ทำให้เกิดเสียงดังก็ตามเพราะอาจจะทำให้ช้างแตกตื่นตกใจยิ่งสร้างความเสียหายแก่ทรัพย์สินและชีวิต